Edo Wonderland แต่งเนื้อแต่งตัวราคาก็ตามนี้ ฝั่งข้างๆก็คือว่าข้างในเขามีการสอนคำว่าชิโนบิอ่ามีเหมือนลูกศิษย์มาฆ่าอาจารย์ แล้วก็มีลูก
お手紙やお誘い状は出す。
โบกให้ไส้ให้ให้ซอสมันแห้งเนี่ยหมุนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยออกไม่ได้สักที อ๋อมีเมมหมุนได้ด้วย อ่ะออกได้ละ ออกได้สักที ออกมาต้องต้องเอียงสักขนาดนี้เลย อ่ะวันนี้บิรุซังก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่สวน theme park อีกอันหนึ่งชื่อว่า Edo Wonderland ซึ่ง Edo Wonderland เนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบอ่าเป็นคล้ายๆหมู่บ้านญี่ปุ่นโบราณโบราณอะไรเงี้ยมีการแสดงการแสดงนินจงนินจาเกอิชา หรือว่าอ่าโออิรันอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาดูมาเล่นข้างในกัน เราก็ซื้อบัตรในราคาลดราคาคนละสามร้อยเยนถ้าเกิดสมมติมีคูปองลดราคาเนี่ยก็ลดสามร้อยเยน ก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้ แล้วตอนนี้เราก็ถึงข้างหน้าทางเข้าแล้วนี่คือหน้าทางเข้าเลย อันนี้ก็คือทางเข้า Edo Wonderland เขามี pamphlet เป็นภาษาไทยให้ด้วยนี่ เลิศมาก ก็จะมีตารางโชว์ตามนี้ มีนินนินจามาเช็คแล้ว ด้วย
Thank you. Thank you. どうぞ、ちょっと待ってね。
ไฮ
皆さんいってらっしゃい。
นี่แล้วก็คำอธิบายทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นทุกคนน่ะ มาเที่ยวที่นี่ได้แบบ เหมือน enjoy ภาษาไทยอย่างยิ่ง วันนี้เราขับรถกันมาจากโตเกียวก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะแหกขี้ตาตื่นมาหกโมงเช้าแวะกลางทางอีกก็มาถึงประมาณสักสิบโมงกว่าๆ มาถึงปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปดูตารางไอ้โชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปไปดูโชว์ระหว่างการโชว์เนี่ยแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปเข้าบ้านนินจงนินจาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จะทำกิจกรรมให้ครบทุกอย่างเลย อ่ะอันนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านละอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรนะ กังหันน้ำไว้สำหรับตำข้าวนี่นี่เห็นไหมพอเขามีเขามีตำข้าวอยู่ด้วย ตำข้าวตำข้าวนี่ตำข้าวโบราณโบราณนี่ มีเฟืองมีแบบนี้ด้วย โอ้มีมีกล้องแบบโบราณทำเหมือนโบราณแต่คือกล้องสมัยใหม่มาก นี่อันนี้ก็มีแบบว่าเป็นอ่า เหมือนที่แต่งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะอันนี้อันนี้เราก็ต้องแบบว่า ถ้าเกิดใครอยากได้บรรยากาศก็มาแต่งแต่งเนื้อแต่งตัวราคาก็ตามนี้ อันนี้ก็เป็นโรงงานทำเกี๊ยวโบราณนี่ไงอันนี้คือต้นตำรับของ ส้นตึก เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นโอยรันใส่รองเท้าแบบเนี้ยเดิน อันนี้ก็คือมาสานเครื่อง เครื่องสานให้เราดูสานแบบสดๆเลยอ๋อสานแล้วก็ขายด้วยอ่ะ โอ้อันนี้ก็เป็นเป็นที่ขายของที่ระทึกมีรองเท้าเกี๊ยะดาบไม้ผงไม้ไผ่ โหจะแพงเลยเนี่ย สถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นอันหนึ่งก็จะมีอย่างนี้เลยมี สะพานหัวนมนี่ นี่สะพานหัวนม เมืองไทยมีสะพานหัวช้างญี่ปุ่นมีสะพานหัวนม อันนี้คือของเล่นของเล่นญี่ปุ่นโบราณดูแล้วคล้ายๆของไทยเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ก็จะมีเป็นเอ่อเคงดามะเนี่ย แล้วก็มีอันอันเนี้ย
กระจก
ใช่ อ่ะอันนี้ก็คือในหมู่บ้านนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูละครโอยรันกันก่อน อ่ะเราก็มาแวะลงละครโอยรันกันเดี๋ยวจะมีการแสดงโอยรันกันนี่ คนนี้คือโอยรันมั้งนี่ อ่ะอันนี้เราก็มานั่งในโรงละครซึ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มการแสดงอีกสิบนาทีนี้
まあ、素敵なお方。素敵なお方。お大臣様。お手を。
อันนี้แขก
อ๋อไม่ใส่วิกเลยอ่ะ
เรียกว่าเขา
โอรัน
อ๋อ
これはこれはお大臣様。ようおいなんしたな。
いやー、さすがは太夫。綺麗だね。
อันนี้เหมือนค่อยๆเชียร์
お大臣、では太夫に。
主さん、一服つけてくんなまし。
ちょいと失礼をいたしまして。お大臣、こちらはですね、吸い付けタバコと申しまして、はい、えー、このように持ちまして、スーパーとお声に出しておやりくださいませ。
อ่ะแล้วก็ดูรำละครโอยลันออกมาเสร็จแล้ว คือเขาบอกว่าโอยลันเนี่ยคือเป็นอีตัวชั้นสูง ก็คือคนที่สามารถเช่าโอยลันได้จะเป็นพวกขุนนางแบบชั้นสูงๆเท่านั้น
ไปนี้เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อ่าซึ่งคนแบบทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถจะเช่าโอยลันได้ แล้วก็เขาจะเชิญผู้ชมขึ้นไปดูไปไปเป็นเจ้าเมืองชั้นสูงหมายว่าไปไปไปเลือกชมโอยลัน แต่แหมแบบว่าเกลียดมากอีเสียงสองนางคนใช้นั่นนะอ่ะต่อไปแล้วก็ไปดูนินจาโชว์กันอ่ะดูโชว์นินจาเสร็จแล้วข้างในเขาห้ามถ่ายก็เลยไม่ถ่ายให้มาดู แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าข้างในเขามีการสอนคำว่าชิโนบิคืออะไรก็คือเหมือนว่ามีปรมาจารย์คนหนึ่งอ่ะมาคือสอนนินจาประมาณเนี้ยก็สอนเขาว่าชิโนบิคืออะไร ก็คือเหมือนกับว่าให้เราเรียนรู้เองว่าคำว่าชิโนบิคืออะไรนั่นแหละแล้วก็จะมีการแบบว่าหักหลังกันอ่ามีเหมือนลูกศิษย์มาฆ่าอาจารย์ แล้วก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งก็พยายามมาแก้แค้นเพื่อที่จะล้างแค้นให้อาจารย์ของตัวเองใช่ไหมฆ่าไปฆ่ามาไอ้คนที่มาฆ่าปุ๊บก็โดนอีกคนหนึ่งฆ่าฆ่ากันไปฆ่ากันมาประมาณเช่นนั้นอ่ะต่อไปเราก็มาดูระบำน้ำ
よい。
อ่าแล้วก็เสร็จอ่าโชว์สาวน้ำแตกไปแล้ว ต่อไปเราก็ไปดูโชว์พิพากษากัน อ่ะเราก็เข้าไปดูคำพิพากษากันโชว์ การตัดสินคดีความในหมู่บ้าน ก็เป็น เวทีการแสดงโชว์ตัดสินพิพากษา
これより役者中村菊之丞による郡上門若賞及び
はい。ただいま両国座に出ております中村菊之丞にございます。
しかと相違な。
人気家業でございます。ごひいき筋へはどなたにでもお手紙やお誘い状は出すものでございます。
忠相だ。
<laughs> これはすいません。いや、つい口癖でね。えー、スケベさんでしたっけ？
助しかいたす。さて魚場さん、ただいまの ユーチューブ 映像に。
อ่ะเราก็ออกมาจากโชว์การตัดสินในหมู่บ้านแล้ว ก็จะเป็นประมาณนิยายเหมือนกับว่ามีอ่าคนสองคนมาทะเลาะกันว่าใครทำผิดใครทำผิดเลยแล้วก็หาหาพยานหาหลักฐานแล้วมาโชว์กัน เสร็จแล้วเขาก็เลยเปิด YouTube ให้ดูไอ้ YouTube ก็เลยเหมือนกับว่ากลายเป็น เล่าเรื่องเหตุการณ์ในอดีตว่าตอนตกปลาอยู่ก็มีสาวมาทำนี้แล้วก็ตกปลาไปโดนสาวคนนี้อะไรเงี้ยก็คือเป็นเรื่องราวให้มันตลกตลกอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้ว ผู้หญิงฝ่ายหญิงก็เป็นผู้ทำผิดก็เลยโดนจับไปติดคุกนั่นเอง เดี๋ยวเขาก็กำลังจะแห่ขบวนโอยรันกัน ก็จะมีสาวงามโอยรันจะแห่ตรงนี้ไปในเมือง อ่ะขบวนโอยรันกำลังเสด็จออกมาละ เจอเจ๊คนใช้โอยรันเลย
よっ、待ってました、吉野。
นี่ไงคือต้องหิ้วหิ้วรองเท้าส้นตึกออกมาด้วย ก็บอกว่าโอยรันเนี่ยจะต้องเอาโอบิไว้ด้านหน้า เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการปลดเปลื้องเสื้อผ้า อันนี้คือเรื่องจริงๆนะ
今から花魁さんご一行。
て、花魁のプライドである意気地と張りを表現しているのでございます。花魁は嫌なお客には堂々と檀家を切って振ることが許されていたのでございます。
ดูลีลาการเดินของนาง
身廊に引き上げていく花魁は
นี่แหละคือต้นแบบของ
大川を引く船の船長です。高ごたの上から司令塔として全体を率いていきます。
ส้นตึก อ่ะจบละ
村ペントランド
本日は江戸ワンダーランド日光江戸村へのご来館、誠にありがとうありんす。
สำเนียงการพูดนี่เลิศมาก
お時間の許します限り、どうぞごゆるりとお楽しみくだしゃんせ。本日は誠にありがとうありんした。
よ、よしろ。はい、それでは吉野太夫お上がりでございます。どうぞ拍手を持って。
อ่ะเด็กๆเขาก็อยากจะแบบปิ้งเซมเบ้จริงเขาไม่อยากไม่อยากปิ้งหรอกแต่บิวสั่งอยากถ่ายก็เลยบังคับให้เด็กมาปิ้ง นี่เขานั่งปิ้งโมจิหรือว่าเขาเขานั่งปิ้งเซมเบ้หรือเขานั่งเป็นโมเดลเนี่ย
สวดมนต์
นั่งนิ่งใช่
สอง สาม สี่ ห้า
เป็นอะไรกัน
เสียงเป็นอะไร เสียงเริ่มแปลก
นี่คือแผ่นหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบนะแผ่นหนึ่งก็ราคาสูงนะแถมน้ำนั่งปิ้งเองด้วยนะ ถ้าซื้อเขากินเนี่ยแผ่นละประมาณร้อยแปดสิบเยนเท่านั้น อ่ะอันนี้เขาก็จะให้นับหนึ่งถึงห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บเราก็จะอ่ากลับด้าน นับดูปัญญาในใจเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วก็ต้องมาโบกทาซอสเสร็จแล้วมาโบกอย่างนี้ด้วย โบกให้ไส้ให้ให้ซอสมันแห้ง ทาเสร็จก็ก็จบแล้ว
ทาข้างเดียวเหรอ
ทาไปข้างเดียวเออหรือสองข้างมั้ง อ่ะเป็นไงมั่ง แข็งแข็งมากกันเนี่ยฟันหลุดไหมเนี่ย
อ่ะ
เอาฟันหลุดไปแล้ว
ร้อนไหมวันนั้นฟัน
อร่อย
อร่อย
เค็ม
เค็มคนนี้อร่อยคนนี้เค็มแปลว่าอะไรตกลงมันอร่อยหรือเค็มเนี่ย
จะเรียกกันหลุด
อ่ะอันนี้ก็คือเป็น
แม่ว่าข้าวเกรียบเหล้าข้าวเกรียบว่าวบ้านเรา
เซมเบ้ที่ทำการปิ้งเอง
กินข้าวเกรียบงาเพชรบุรี หาซื้อไม่ได้
อร่อยอร่อย
ต้องมาปิ้ง
อร่อย อืม
อร่อยฮะ
อร่อย
ปิ้งกันเดี๋ยว
อ่ะอันนี้คือวัดจิโกคุ วัดนรก ดูสิมีมีที่แบบดึงลิ้นมีแบบว่าอะไรนะโยมบงโยมบาลเครื่องมือของโยมบาลด้วย มันน่ากลัวมาก โอ้ย นี่แหละแบบนี้อีเจโกโก้เนี่ยมันเพิ่มความน่ากลัว โอ้มันน่ากลัว โอ้ย อุ้ยมันน่ากลัว มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ยก็ไปสิ อุ้ย
ไปไหนอ่ะ
อะไรใครจะเกิดวะ โอ้ยน่ากลัว โอ้ย โอ้ยน่ากลัว โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย มันน่ากลัว อะไรอะ
ข้างบนข้างบน
โอ้ยข้างบนก็มีโอ้ยข้างบนก็มีน่ากลัวมันจะลงมาไหมนะมันจะลงมาไหม อะไรอะ
พี่ยู เพดาน
เอ้ยหายข้างบนนี้ก็มีอีก
ข้างหลังเราใครอยู่วะ
ไม่รู้ไม่รู้น่ากลัว อะไรอ่ะ อุ้ยเว้ย อุ้ยนี่เครื่องทรมานเว้ย
นี่ดิ
ว้ายทรมานก็ได้ไปทรมานตรงนี้ น่ากลัวบีบไปสิ อะไรอ่ะ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไปว้ายอะไรก็ไม่รู้ ว้ายเจอตัวเอง เจอตัวเอง
ไหน
โอ๊ย
ไม่ตกกระจาย
ใครมานั่งนี่วะเนี่ยอยากขยื่นมานะขยื่นกู ต่อยจริงๆกระทืบจริงว่า ไม่รู้ อะไรอ่ะนะ นี่ก็น่ากลัว มาดิ
นะ
ที่กูในแม่
นี่
โอ้ยเหนื่อย อะไรอ่ะไม่มองไม่มองไม่มอง ไม่มอง
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไม่ไหวแล้วจะไปเราจะออกไปแล้วจะโอ้ยน่ากลัว อ้ายน่ากลัว
ไม่ได้มองเลย
น่ากลัวจริง
โอ้ยเบียร์แข่งมาเอง
ๆน่ากลัว อุ้ยออกมาแล้วคุณนายแม่จูงคุณนายแม่แล้วก็ทิ้งทิ้งคุณนายแม่เลย มันน่ากลัวจริงๆต่อไปเดี๋ยวเราไปฝึกนินจากันไปลงฝึกนินจา
ก็มีนะเบียร์ไม่
อันเราก็มาเข้า อ่าเขาวงกตกัน อีกแล้วทำไมต้องมีเสียงหัวเราะอย่างนี้น่ากลัวกันวะ มีถ้ำด้วยอ่ะ มีถ้ำด้วย
มีถ้ำด้วย
มันมันเหม็นฉี่ต่างหาก
มันไม่กลิ่นฉี่มันกลิ่นไอ้นี่กลิ่นชื้น
กลิ่นชื้นมันกลิ่นฉี่มากๆเลยเนี่ย
อยู่มาแล้ว
แม่ลองสะดุดตัวนี้
ครับเขาวงกต นะแล้วก็เอาเอาแบงค์มาโรยไว้ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันช่างน่ากลัวที่นี้อะไรเนี่ย
ระวังหัวโขกนะ
เปิดไฟเลยเปิดไฟมือถืออ่ะ
เขาไม่ให้เปิด
จ้วมไปเลย
นี่ไงแล้วเขาวงกต แล้วเราต้องแบบว่า หาให้ได้ว่าจะเดินวนไปทางไหนอะแล้วจะออกกันได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เดินไปไหนก็ไม่รู้
นี่ยังมีอีกหลายชั้น
อ้าว ออกออกไม่ได้เหรอ อ้าวออกไม่ได้ตาลเดินกลับอีกอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ขนาดเขา
รอบไหนก็ไม่รู้ เหมือนเขาวงกตอ่ะ
นั่นนั่น นั่นนั่นเข้าไปนู่นแล้ว
อ่ะฝั่งนู้นอ่ะไหนอ่ะคุณนายแม่เดินมาตอนนี้เราแยกกับอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว
นี่ตรงนี้เราจะไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ที่ทางเข้าแล้ว เราต้องไปทางนี้แน่ๆเลย
นี่อ่ะเมื่อกี้เราออกนี้
ไม่รู้รูนี้อ่ะรูนี้ไปรูนี้อ่ะหาทางออกหาไม่ได้ก็นอนอยู่ในนี้นะอ่ะ แต่นี้ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย มันออกไปไหนวะเนี่ย ไปไหนอะ ไปไหนวะนะ อะไรอะ
อยู่นี่
อ้าวก็มาเจอกันอ้าว
เราไม่ไม่เราก็ไม่ต้องเข้าแล้วงั้นอ่ะ
มาหมุนไม่เจอกัน นั่นต้องขวามือขวามือ ขวามือ เอาขวามือก็ไปไม่ได้ไปไหนวะไม่รู้ไหนอะแล้วออกตรงไหนอะ ออกตรงไหนอะ
มันหมุนไม่ออกไม่ได้เหรอ
แล้วมันมาเจอกันอยู่เนี่ยก็หมุนไปเจอกันอยู่แล้วเนี่ย
แล้วมันผลักได้แต่ว่ามันออกไม่ได้หรอก
มันมีไอ้หมุนหมุน
เออหมุนอยู่เนี่ยหมุนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยออกไม่ได้สักที ไปทางไหนต่อต้องนี้เหรอ
เหมือนเดินเล่นอะแปลกๆอะ
เออ ทำไมมันแปลกๆ อ๋อมีเมมหมุนได้ด้วย
อะไรด้วย
เปิดได้ด้วยออกนี่เหรอ มันใช่เหรอ
มันเริ่มไม่ใช่เขามงกุฎแล้ว
เออ
อันนี้เขาวงที่มันมีกล
อ่ะออกได้ละ ออกได้ที อ่ะออกเสร็จแล้ว หาทางออกไม่เจอหลงอยู่ข้างใน พวกนี้เขาออกกันไปหมดแล้วนี่ยังออกไปได้เลย
เดินรวมกัน
อ่ะต่อไปแล้วจะไปลงฝึกนินจากัน
เอามิยูไปไหนเออลืมมิยูเลย
เดินวนไปวน
อันนี้อันนี้คือบ้านนินจาที่ทำแบบว่าคล้ายๆเอียงๆจริงๆมันจะอย่างเงี้ยอันนี้คือคือบ้านจะเอียงๆอย่างนี้
กลัว เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันมันจะเวียนหัวต้อง
ใช่บ้านมันจะเอียงๆอย่างนี้แต่พอเราเข้าไปจริงๆมันมันจะ
มี มีเฉยๆ
ใช่
อ้วนถ่ายรูปดิ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านเอียงๆอันนี้กันอุ้ยมันเอียงมันเอียงนะมันเอียง มันเอียงมาก อ่ะอันนี้ อันนี้ก็คือเอียง นี่ไง
หัวเลยอ่ะ
กำลังจะเอียงกำลังจะเข้า
ข้างในเลย
ยิ่งเข้ามันยิ่งเอียงเอออันนี้มันเอียงเอียง เอ้ยเอ้ยมันเอียง มันเอียง ทำไมมันเอียง
มันเป็นเขาไง
โอ้มันเอียงมันเอียงเวียนหัวจริงอ่ะ มันเอียงเวียนหัวจริงๆมัน
เออไม่ไหวแล้วไปไปก่อน
มันเอียงนะจริงจริง มันมันไม่ได้มันเอียงตามเราหรือว่า
เอียงเขาเอียงเพราะเขา
แต่เราไม่มัน เราไม่ได้เอียงใช่ไหม
เราไม่ได้เอียงมันมันไหลลงเหมือนแรง
ใช่ไหม มันจะเอียงอย่างนี้เลย แต่มันเหมือนมันเหมือนว่ามันเหมือนว่าเราเอียงอ่ะ นี่ ดูบันไดขึ้นชั้นสองแบบเอียงสักขนาดนี้
มีบันไดอีกเหรอ
นี่ไง
เว้ยมีบันไดด้วย
ขึ้นชั้นสองป่ะไปดิขึ้นชั้นสอง
อย่าเลย
เอาบันได
ตายแล้วตายแล้ว
เอาบันไดขึ้นตรงๆบันไดขึ้นตรงขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เวียนมาก
นี่ดู ดูความความเอียงของมันต้องต้องเอียงสักขนาดนี้เลย เอียงเอียงเหลือเกิน
ไม่เบี้ยว ตรงนี้เบี้ยว
นี่ไงคือบ้านแบบเอียงๆแบบบ้านเอียงมากสนุกมากอันนี้ ดูอันนี้คือความเอียงของบ้านพอเข้าไปข้างในอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบ้านมันยิ่งเอียงขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะแบบจะล้มลงตลอดเวลา อันนี้คือฝึกนินจาคือเข้าไปแล้วก็ห้ามโดนเชือกถ้าเกิดสมมติโดนเชือกปุ๊บมันจะมีมันจะมีเสียงกริ่งขึ้นมาแปลว่าอ่าเราแพ้ละ ชาวบ้านเขาทะเลาะกันเหรอเนี่ย นี่เขาชาวบ้านทะเลาะกันอุ้ยอันนี้ก็คือเป็นกล่องขายอาหารปลาอาหารปลานี่ก็คือถุงแค่นี้หนึ่งร้อยเยนเราก็หยิบมาแล้วก็หยอดตังเข้าไปหนึ่งร้อยเยน
นี่สีเผือกเบียร์
เราก็ใช้ Google
จะรู้เหรอเป็นอาหารปลามากกว่า
แต่อันนี้มันก็ไม่ได้เขียนเป็นเยนมันเขียนเป็นเรียว
นี่
อ่ะปลา
ว่าอย่างเงี้ยมันชนกันแล้วเป็นแผลลูกกระจายกระจาย แล้วมันก็จะไปอย่างเงี้ย
มันก็
เพราะมันอย่างเงี้ยมันชนกันเป็นแผลลูก
โอ้ดูตรงนั้น มันน่ากลัวแต่มันอ้าปากอ่ะ อ่ะเราก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะขับรถกลับไปที่โตเกียวกันแล้วเป็นไงวันนี้ Edo Wonderland สนุกมากแบบได้มีผีสงผีสิงผีหลอกหลอกกันเองด้วยดูชงดูโชว์ต่างๆมีคณะแห่นางโลมอะไรเงี้ยเออสนุกสุดยอดมากว่างๆขับรถมาเที่ยวกันได้สามชั่วโมงจากโตเกียวเท่านั้น ไปละคลิปหน้าเจอกัน
สามชั่วโมง